เป็น layer ด้วย แล้วก็พูดถึงไลฟ์สไตล์ด้วย ตอนนั้นผมหัดถ่ายที่เป็น documentary ครับ ผมก็เลยอยากเอาสองอย่างนี้มาผนวกกัน ให้มันดู เอ๊ะสามมันเริ่มไปเรื่อง layer แล้วบวก documentary หน่อยๆแล้วสมุทรสาครนะตอนนี้รูปนี้ ผมอยากได้ อยากได้อะไรความเป็นอาชีพอะไรบางอย่าง จริงๆ โจทย์ในโจทย์ในสมองคือเรื่องยูนิฟอร์มครับ ผมอยากได้คนที่แต่งตัว หรือว่ามีอะไรคล้ายๆกันอยู่ในภาพเดียวกันเรียงเป็น layer เรียงเป็นชั้นๆนี่ก็ใช่ครับ ผมผมพยายามสีจากภาพเนี่ย อันนี้คือจะเรียงตามข้างล่างนะครับจากซ้ายไปขวา ผมเรียงจากโซน color tone ที่เป็นโทนมืดไปถึงโทนสว่างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น layer เป็นชาวประมงกำลังตัดแหตัดอวน รูปนี้เป็นรูปที่อาจจะแตกหน่อยเพราะถ่ายด้วย Sony อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า ตอนนั้นผมไปถ่ายที่ตลาดน้อย
แต่ดูข้างล่างสวยนะพี่ถ้าข้างล่างอัดมาแล้วโอเคนะ
อ่ามัน อ่าครับใช่ครับ เดี๋ยวไปดูของจริงข้างล่างได้เลยครับ อันนี้แค่ represent ให้ดูนะครับ
ตอนแรกผมนึกว่าถ่ายที่เมืองนอก
ครับ
แต่มันเหมือนเมืองนอกจริงนะพี่เหมือนจริง
อ่าอันนี้ตลาดน้อยเหมือนกันครับ ผมไปสังเกต ผมเห็นเส้นเห็น perspective ของความหน้าหลัง แล้วก็มีตัวนี้อีกบอกอะไรบางอย่างนะครับ ต้องบอกเนี่ยสิ่งที่ผมได้เนี่ยผมพอดีผมบ้าอ่านหนังสือวิกิพีเดียนู่นนี่นั่นลึกๆ street มันอะไรวะ กูไม่รู้เรื่องงงๆค้นใหญ่เลยครับ หาจนมันได้ความคิดตกผลึกเขย่ามาวันนี้ครับ อันนี้ผมไปไปถ่ายที่หน้าวังหลังตรงแถววัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นเด็ก street มันมีเป็นภาษาอะไรบางอย่างเป็นท่าทีอะไรบางอย่าง ซึ่งผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ แต่มันเป็น street คน
ต่อได้พี่ต่อได้ครับ
โอเคครับ คนหน้าตาโปรไฟล์หน้า
ต่อได้
การมือจับอย่างนี้จับผมอย่างนี้ มันเป็นภาษา ซึ่งผมไม่สามารถอธิบายเป็น wording ออกมันได้ว่า เอ๊ะ มันเป็น street เพราะมันเป็น wording แบบเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย โปรไฟล์หน้าหันข้างๆแบบนี้ มืออย่างเงี้ย ซึ่งประสบการณ์นี้ต้องดูใน photobook บ่อยๆ แล้วมันจะแล้วมันจะมันจะอินเข้าไปเองผมใช้คำนี้นะครับ ผมก็อธิบายไม่ได้ทำไมผมต้องจัดหน้าแบบนี้ ผมต้องอย่างนี้มันมันภาษาที่แบบเออมันต้องดูรูปบ่อยๆอ่ะแล้วมันแล้วคุณจะ get ว่าเออทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ layer ของนักถ่ายภาพชื่อมาเช็ค กับ layer ของนบอลสกุลชัยก็จะไม่เหมือนกันองศาของ layer ไม่เหมือนกันของมาเช็คก็จะเอียงสี่สิบห้าองศามองมองลงมานิดหนึ่งของผมก็จะประมาณเก้าสิบองศาอะไรเงี้ยมันพูดไม่ได้ ผมใช้เลนส์ยี่แปดนะครับใช้เลนส์ยี่แปดทำไมยี่แปดเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังทีหลังอีกทีนึง
ได้
อันนี้ครับ ผมเจอที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมหาอะไรที่มันเป็นอย่างนี้คอนเซ็ปต์ยูนิฟอร์มณตอนนั้นนะครับอ่ะตัวแบบต้องไม่ทับกันนะครับ กดเลย
คือหลักสำคัญของ layer นี่คือตัวแบบต้องไม่ทับกันใช่ไหมพี่
ไม่ทับกันทับกันน้อยที่สุด แล้วก็อ่าเดี๋ยวพูดถึงตอนตอนนั้น part ตอนนั้นนะครับ
ได้
อันนี้แค่โชว์ภาพให้เห็น อันนี้ก็ ตอนเซ็นทรัลพระรามสามครับด้วย ตอนงาน งานตรุษจีน โอ้ซีนนี้หน้าวัดพระแก้วแถวท่าพระจันทร์ ผมเห็น สองสอง message อยู่ในภาพเดียวกัน มีตรงนี้เรื่องเป็นแต่งคนที่เสื้อเหมือนกันสีเดียวกัน วิ่งเข้าไปเลยครับ งานนี้ก็ งานที่ นครสวรรค์มั้งครับ ผมเห็นคนสองกลุ่ม แล้วก็แยกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเทคนิคที่ต้องแบบเลี้ยง fishing ตลอดเวลา แล้วก็เลือกรูปที่ดีที่สุด ก็ใช่ครับ แต่โจทย์เนี้ยรูปเนี้ยผมเห็นคนนี้ <laughs> น้องคนนี้ แล้วผมเออเอาคนนี้เป็นหลักแล้วก็ผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนระบบสุริยะจักรวาล <laughs> อันนี้ศัพท์ส่วนตัวนะครับศัพท์ส่วนตัว
เป็นไงครับ
หมายถึงว่า เอา center คนเนี้ยอยู่นิ่งๆเข้าไว้ คนอื่นเขาจะจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงกูเฝ้าคนนี้ไว้แล้วผมก็เล็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือของพี่โด่งเนี่ย การถ่าย layer เหมือนแบบว่าเราต้องมีคนที่แบบว่าเราคิดว่าเด่นๆหลักเลย
เล่าเรื่องหลัก ถูกต้อง
เป็นเหมือนเป็นพระอาทิตย์
เป็นพระอาทิตย์
อ๋อแล้วก็
แล้วมีดาวเคราะห์น้อยดาวเคราะห์ฤกษ์อะไรก็ดู แล้วก็เฮ้ยอย่าให้มันทับกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับเข้าใจดีมาก
อ่า อันนี้ผมก็เห็น เท้าผมเห็นคนนี้อ่ะผมคนนี้เป็นพระอาทิตย์ อ่าแล้วผมก็เลี้ยงอ่ะคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมกำลังเลี้ยงตั้งนานนะอยากให้มีหน้าใครสักคนอยู่บนเนี้ยมันทำไม่ได้ไม่เจอ โอ้ถ้ามาเนี่ยรูปนี้พีคเลย หรือมือหรืออะไรเงี้ยครับ อันนี้งานพระศรีอุมาเทวี รู้ไหมครับ รูปนี้ใครเป็นพระพระอาทิตย์ คนนี้
เออผมผม
โอ้โหหน้าขึ้นคนนี้โอ้โหแม่ง street มาแล้วกูกูวิ่งมา
จุดจุดแรกที่เห็นเลยครับชัดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วผมก็เลี้ยงคนอื่นเนี่ยเฮ้ยต้องไม่ให้ทับกันโอ้ยความพี่โอ้มือคนนี้อะไรเงี้ยครับ อะไรเงี้ย street มันมีภาษผมใช้คำว่าภาษาและท่าที ผมใช้คำนี้ครับ คำว่าท่าทีเนี่ย ผมได้มาจากการที่ผมเป็นคริสเตียนมาสี่ห้าปีท่าทีเนี่ยมันมันทำให้ผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำทุกอย่างมันต่างไป นะครับทำสิ่งเดียวกันคิดสิ่งเดียวกันแต่ท่าทีที่บอกมาเอาคำมันต่างกัน เราดูท่าทีของเฮ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้มือเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยในภาพ street ของเราแม่งนวลขึ้นนัวขึ้นมันกลมกล่อมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ โยดาผมนะเขาบอกว่า จุดประสงค์การถ่ายภาพของคุณคืออะไรบางครั้งเราก็ประเมินค่าสิ่งที่เราถ่ายภาพโอ้ยสูงเกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย แม้แต่เรื่องจุดเล็กๆน้อยๆเรื่องสีก็ เป็นสิ่งใหญ่ของการเหตุผลของการถ่ายภาพของเราได้โยดาผมกล่าวไว้ กฎของ street photography มีข้อแรกก็คือหนึ่ง unpose ครับไม่ไม่ไม่อะไร ไม่เตรียม สองก็คือ in public place อยู่สาธารณะครับสาม creativity ความยากที่สุดก็คือ creativity ทีนี้ creativity เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน เอ่อเดี๋ยวเราพูดกันมีหัวข้อที่พูดถึง ทีนี้ โยดาผมคืออาจารย์แลมมี่สอนไว้ใน ผมเอา pic นี้เอาเอาเอา concept เนี้ยมาจากอาจารย์แลมมี่แกบอกว่า ภาพที่เกิดขึ้นนั้นสุดท้ายเนี่ย มันควรจะมีความลึกลับ street นะมันควรจะมีความแบบเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอยู่ตลอดเวลา ambiguous ก็คือมันไม่ชัดอ่ะมันต้องมีการตอบคำถามอะไรบางอย่าง แล้วมันต้องเซอร์ไพรส์ด้วยคุณจะเห็นภาพ street บางภาพเฮ้ยมาได้ไงวะรูปคุณทวีพงษ์นี่แบบหมาหัว ขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งโหนั่นอาจารย์ของผมเป็นอีกคนอีกท่านนึง incongruent ก็คือมันมีความมี conflict อะไรบางอย่างในรูปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อันนี้แค่แค่เข้าแค่เป็น อะไรเป็นทฤษฎีให้ฟังไว้หรือว่าเราไปดูภาพ street บ่อยๆคุณก็จะเจออะไรที่มันสอดคล้องกับหัวข้อนี้ครับ street มีทั้งหมดประมาณสักเจ็ดแปด เจ็ดแปดแบบกว้างๆอันนี้มาแตะให้เข้าใจว่า street มันมีอะไรบ้างมีเรื่อง juxtaposition juxtaposition คือการอุปมาอุปไมยสิ่งสองสิ่งหรือสามสิ่งหรือสี่สิ่ง แล้วก็ กับกับอาจจะเป็นคนนะครับเพราะว่า street มันเรื่องของ humanity ส่วนใหญ่ ความเป็นมนุษย์ความเป็นคนนะครับ อย่างนี้ฮะหัวคนก็เปรียบเทียบกับหลอดไฟเอามาอุปมาด้วยกัน บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของรูปภาพเอามาอุปมาว่าทำไมทีนี้มีคนผู้หญิง ดูแต่ภาพของผู้หญิงที่ที่แต่งตัวเรียบร้อยมีคนดูน้อยมากเนี่ยรูปโป๊มีคนน้อยมากอันนี้เป็นเรื่องของบริบททางสังคมอะครับอันนี้คือรูปภาพสมัยที่ ช่างภาพสมัยก่อนเขา เขาเขาชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ หลักการที่เราจะมาใช้ถ่ายวันนี้คือเรื่องของสีครับจะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยใส่เสื้อสีเดียวกันอย่างรูปพระเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเราจะไปถ่ายกันอะไรประมาณอย่างนี้ นะครับ เรื่องที่สองเรื่องของ hidden hidden หมายว่าคุณคุณเห็นภาพ street แบบอันที่เป็นอยู่ในเงามืดหน้าคนหายอะไรเงี้ยครับนี่แหละครับ concept นี้ ครับ hidden low key แสงเยอะๆแต่ปรับ exposure ให้มันต่ำ เพื่อจะให้เห็นมิติของภาพในอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับก็เป็น low key low key ส่วนใหญ่เรามักจะถ่ายตอนที่เรา ประสบการณ์นะไปตลาดคลองเตยหรืออะไรเงี้ยแดดเลาะลอดลงมาหลังร่มแล้วจะอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ได้เห็นหน้าคน
ว่าวันนี้น่าจะได้
อาจจะได้ low key อะไรเงี้ยก็คือปรับ exposure ให้ต่ำในขณะที่อาจจะเป็นตัว ไอ เอส โอ ต่ำ อ่าอะไรประมาณนี้ครับ Shadow เราจะเห็น Shadow รูปที่เรา บางบางถ้าไปดูใน photobook บางเล่มเขาจะสอดเอาเรื่องของ layer บ้างเรื่องของอะไรหน้าคนเป็นสะท้อนออกมาเป็น อยู่บนอะไรล่ะอยู่บนกำแพงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ เงาสะท้อนอาจจะเป็นกระจกหรือน้ำอะไรเงี้ยครับ layer อันนี้รูปนี้ผมถ่ายเอง รูปนี้อาจารย์ผม รูปนี้ผมถ่ายเองหน้าพารากอน
อืม
ยุบยับยุบยับเลย
ยับเลย
นะครับ อันนั้นตอนหันใหม่ๆแล้วดีใจรูปแรกที่ layer cliché cliché เนี่ยคืออะไรที่แบบคุณจะเจอบ่อยมากเลยคุณไปกลุ่ม street ตอนนี้จะเจออะไรที่เป็น cliché ตลอด ต่อไอ้นั่นต่อไอ้นี่ไอ้นี่ต่อไอ้นั่นแสงนั่นต่อไอ้นี่มีรอยแดงตรงนี้เป็นหลอดเลือดคนหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือ cliché เดี๋ยวนี้ผมว่า Gen Z Gen Y น่าจะชอบถ่ายไอ้ทรงนี้ซึ่งผมไม่ถนัดเลยครับ เป็นอะไรที่สารภาพว่าผมไม่เคยทำแต่แบบเออไม่เนียนว่ะ แฟลช ผมก็ไม่ถนัดกันแต่ว่าบางคนอาจจะลองดูก็ ก็ยินดีนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่เราจะมาวันนี้ครับ นี่ผมถ่ายที่ตรงตำบลสีลมโจทย์ผมสีสีเหลืองอ่ะผมก็ไป ได้มาไอ้นี่ก้มเหมือนคนหัวขาดอีก โอ้กูพีคมากเลยรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าสีเหลืองนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ได้แถว ซอยอารีครับ มันมาได้ยังไงไม่รู้ผมก็ชับ โชคสุดๆสิ่งที่ให้สังเกตเวลาเราไปถ่ายคือคือคำว่าสัญญาครับสัญญาคือสัญลักษณ์ครับอะไรที่มัน represent ความหมายของ ความเป็นคนหรือว่าให้เราเข้าใจเรื่องนี้นึงแต่ตัวมันไม่ใช่ความหมายตัวนั้นเช่นป้ายจราจรที่มีเด็กจูงด้วยต่อกันมีคนถ่ายได้นะครับ ป้ายแล้วก็มีผู้ใหญ่เด็กหน้าโรงเรียนนะครับเดินจูงกันแล้วมีคนผู้ใหญ่เด็กเดินจูงด้วยกันถ่ายออกมาด้านได้มาแล้วใส่เสื้อเหมือนกับสีเหลืองอีกกับป้ายอีกนั่นแหละครับได้เลยครับผมให้รางวัลที่หนึ่งเลยใครได้เลย <laughs> สัญญาครับสัญญานี่นอกจากนอกจากเรื่องของป้ายจราจรและเส้นบนถนนสีแท็กซี่ทุกอย่างมันเป็น represent บอกเลยนะว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมสีแท็กซี่สีเหลืองสีเขียวก็บอกว่านั่นเป็น แท็กซี่ของ Grab ผมถือว่ามันเป็นสัญญาแบบนี้ผมเลยคำว่าสัญญาเนี่ยมันเป็น เป็น keyword ของเราวันนี้ที่จะไป ดูว่าอะไรเป็นสัญลักษณ์ที่มันตีความหมายว่าให้เราเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ตัวมันเองไม่ใช่ เช่นสีเหลืองเราบอกว่าเออสีแท็กซี่มั้งอะไรเงี้ย นะครับ มันคือสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อให้มีความหมายหรือ meaning นะครับ อันนี้ครับ นี่ก็คือสัญญาถูกไหมครับ บี ที เอส สยามสแควร์ครับผมไปเจอ แล้วมันอย่างเงี้ยโอ้ได้อย่างนี้ผมให้รางวัลที่หนึ่งเลยนะได้อย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ผมถ่ายข้างหน้า ผมเจอข้างหน้า ผมแบบเอ้ยผมมีสีเหลืองผมมีสีเขียว ผมอยากได้รถปล่อยลำแสงสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนี้ครับ โอเคได้อย่างนี้เนี่ยผม อะไรอะไรเลยครับโจทย์ที่ อยากได้ อันนี้อาจจะโชคเยอะไปหน่อยครับอันนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ผมเจอ ถือกระเป๋าสีเหมือนเหมือนธงชาติอเมริกาครับ แล้วข้างหลังนี้มันมันเส้นมันมันคือตัวนี้เลยครับสีเดียวกัน อันนี้คือความ ถูกหวยครับได้ไงไม่รู้ครับ อันนี้ไปที่โฮจิมินห์ครับผมเจอปั๊บผมก็คว้าเลย จี อาร์ สาม จี อาร์ สอง จี อาร์ สอง ถ่ายด้วย จี อาร์ สอง ตลาดน้อยครับ ทุกอย่างในเฟรมได้ผมอยากจริงผมอยากได้ อันนี้ก็แถวถนนสุรวงศ์ครับ อันนี้แอบได้ layer
วันนี้จะเจออย่างนี้ไหม
หวังว่า อ่านี่ครับ เดี๋ยวที่ผมก็ก็ก็นับนะครับอย่างนี้ก็นับนะครับใครเจออย่างนี้ก็นับนะครับ
ก็คือโจทย์โจทย์สีที่แบบว่าเราดูให้สีที่มัน
อยู่เนี่ยก็คือพยายามมองทุกอย่างเป็นเฟรม
เข้ากัน
มองทุกอย่างเป็นเฟรมแล้วดูองค์ประกอบของภาพให้สี จะเป็นสีเดียวกันก็ได้สีตรงข้ามกันก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าสี background เป็นสีเขียวแล้วสีตัวแบบเป็นสีแดงก็ได้นะครับอ่า หาอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ บางทีเราอาจจะถ่ายแบบ portrait ถ่ายอะไรอย่างที่แบบเอ๊ะเราอาจจะรู้สึกอยากจะหาอะไรถ่ายใหม่ๆนี่คือจุดประสงค์ของงานนี้ครับ อ่ะผมก็ไปเจอ ที่เวียดนามมันเอ้ยข้างหลังสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีอะไร concept อีกแบบนึงคือ breaking the pattern อะไรที่มัน pattern เดียวกันทั้งหมดคนสี่คนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเขาแต่งตัวเหมือนกันภาพนี้ก็อาจจะไม่ peak เท่าไหร่พอมีคนหนึ่ง breaking the pattern เป็นสีขาวอะไรประมาณนี้ครับ เราเจอนี้ในมินิมอลก็เยอะเหมือนกันนะครับที่เป็นหน้าต่างแล้วมีหน้าต่าง หนึ่งที่มันโผล่มามีคนมาตากผ้านี่ก็ได้ อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ของแนมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่โด่งย้อนกลับไปนิดนึงครับอันนี้คือคู่สีตรงข้ามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แดงกับเขียว
ใช่ครับ แล้วก็คนนี้ก็ ใช่ครับ เรื่องอะไรเยอะ
ก็มีฉากหน้ามีฉากหลัง
ไม่ฉากหลังครับ อ่ะอันนี้ของแอมแอมพูดได้ครับ
ก็ เดี๋ยวขอแก้ตัวนิดนึงคือ ไม่ได้คุยพูดถึงพี่โด่งเลยครับ
ผมฝากไว้นิดนึงไว้นิดนึงพี่ขอบคุณครับ
คือจะบอกว่า จริงๆแล้วตอนไปเรียนกับพี่แรมมี่อะครับ ผมก็มีถามนะถามว่า ตัวผมเนี่ย พอดีตอนนั้นพี่แรมมี่เขาเชิญคุณวิทยามา
อ่า
เออแกก็มีแนวทางการถ่ายภาพชัดเจนมากเหมือนพี่โด่งเนี่ยครับที่ผมบอกว่าผมเจอพี่โด่งทีไรพี่โด่งก็เล่น layer layer อย่างเดียวซึ่ง การถ่ายภาพ layer เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมบอกตามตรงผมถ่ายไม่ได้ ผมพยายามแล้วผมเคยลองแล้ว ผมยังไม่ค่อยเข้าใจมัน แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยพี่โด่งมีความ ลุ่มหลงมีความมี passion กับเรื่อง layer มากครับผมเลย สงสัยกับกับกับพี่แรมมี่ก็ถามคุณแรมมี่ว่า มันจะแตกต่างกันไหมระหว่างคนที่ถ่ายจับฉ่ายไปมั่วเลยอะผมกับคนที่มี passion ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาทำทำอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันมันมันมีความแตกต่างกันยังไงไหมอะไรเงี้ย คุณแลมมี่เขาเขาตอบมาว่าได้ได้น่าสนใจมากเขาก็บอกว่า ทุกอย่างมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับเรื่องของศิลปะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วแต่ว่าการทำสองประเภทอย่างเงี้ยซึ่ง มันมีชื่อเรียกของมันมันมีชื่อเรียกอย่างเช่นอ่าอย่างเอ่อถ้าถ้าผมจำผิดนะเดี๋ยวให้คุณแลมมี่ อิน inbox มาด่าเลยคือ อย่างอย่างพี่โด่งเนี่ยคนที่ชอบมี passion ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆเนี่ย พี่แลมมี่ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่า professional เป็นคนที่แบบ เจาะลึกในสิ่งนั้นน่ะ ลึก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 เข้าไปเลยอะไรเงี้ยครับส่วนผมเนี่ย พี่แลมมี่คุณแลมมี่เขาให้นิยามว่า master master ในที่หมายถึงว่าเราเราทำได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่เก่งสักอย่างอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็ดว่ายน้ำอะไรเงี้ยทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เราสามารถ สามารถสอนคนได้ สามารถไปสอนคนเพื่อให้เขาเห็นทางแล้วไปต่อยอดกันต่อไปได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะแตกต่างกันนิดนึง แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่
เราก็เรายังเดินถ่ายรูปด้วยกันได้หมด
เราก็สนุกกับ enjoy กับสิ่งที่เราทำได้อ่า
ใช่เหมือนวันนี้ครับเหมือนวันนี้โจทย์วันนี้ พูดถึงสีอย่างที่พี่โด่งนำเสนอไปอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้ลอง อยากให้ทุกคนได้ลองถ่ายแบบพี่โด่งดู เผื่อเจอทางที่ที่ชอบที่ใช่อีกทางหนึ่งอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ลองไม่รู้ว่าชอบอะไร
ใช่มันต้องลองมันต้องลองถ้าเจอ
ฮะ
เจอซีนดีๆอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ถามพี่โด่งเลยวิ่งไปถามพี่โด่งเลยเงี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าจะเลี้ยงภาพยังไงอ่ะว่ากันไปครับ
ใช่ แต่แต่ถ้า ลองดูแล้วอะไรเงี้ยก็ลองดูแบบผมดูก็ได้ครับมันมันก็มีหลายวิธีคือ อย่างที่บอกคนโจทย์วันนี้เราโจทย์โจทย์สีเนาะมันมันกว้างมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณแลมมี่สอนพวกเราเนี่ยแหละ
สีเราสีเป็นตัวนำ
คือแต่ละคนมัน ตีความคนละแบบได้อ่าแต่ว่าเราก็มีแก่นไว้สักอันนึงมีแกนไว้สักอันนึงคือเรายึดสียึดเรื่องสีเอาไว้แต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนนะครับ จะเอาไอ้แกนอันเนี้ย นำเสนอออกมาเป็นตัวเองเป็นยังไง
ไปตีความยังไง เป็นแต่ใช่ครับ
อ่า
มันก็ทำให้การถ่ายภาพเรามีเป้าประสงค์แล้วก็สนุกขึ้น
ใช่
อ่า
ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมอยากให้ทุกคนอ่ะ ได้ทดลองความเป็นตัวเองลอง
สนุกกับมัน เผื่อจะเจออะไรใหม่ๆกับตัวเองได้
ใช่
อ่า
ใช่ครับสงสัยอะไรก็มาถามเราสองคนได้
เหมือนที่คุณแอมเคยเจอผมเจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็ของผมก็คงไม่มีอะไร พูดถึงสไลด์มากครับก็ฝากพี่โด่งกดเป็นจังหวะไปได้เลยครับ
อ่านี่ที่ในแนวที่คุณแอมถ่าย
ก็อันนี้อย่างอย่างชมพูเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ผมเป็นเรียนกับพี่กับกับคุณแลมมี่เนี่ยแหละอ่าอย่าง พี่โด่งตีความว่าเป็น layer ออกมาเรื่องสีส่วนส่วนผมเนี่ยผมก็ไปแค่ไปหาอะไรที่มัน เดินแล้วมันเจออะไรเงี้ยแล้วก็มา match สีกันอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นมันจะบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองครับ
ครับ ของผมอาจจะไม่เรื่องสีก็คงไม่ต้องถ่ายไป layer แต่ถ่ายว่าอะไรที่มันอยู่จัดเป็นหมวดหมู่ subject ที่มันเป็นสีเดียวกันได้อยู่ในรูปเดียวกันก็ได้
ใช่
หรือว่าจะจัดเรียงเช่นจะมีต้นไม้แล้วก็มีแท็กซี่วิ่งมาอย่างที่ผมถ่ายแล้วมัน match เป็นรูปเดียวกันแล้วมันดูโอเค
ครับ
จัดเลยครับ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยเราเจอซีนเจอซีนออกไปไหนแล้ว
ไปนั้นแล้วอ้าว
น้องงอแงแล้ว
อ้าวมันไปได้เองไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆอ่าพูดต่อเลยครับ
ก็อย่างอย่างเมื่อกี้ลูกลูกสีน้ำเงินนะครับ อ่าแท็กซี่ผมอย่างนี้เราเจอซีนก่อนผมเจอซีนก่อนซีนในที่นี้ของผมคือขวดน้ำแล้วผมก็แค่วิ่งออกไปรอดูว่ามันจะมีรถแท็กซี่สีน้ำเงินมาไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมาแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปวิ่งมาครับไปดักเอาไว้ดักไปดักมาดูแค่นี้ครับ เนี่ยในในมุมมองมินิมอลก็ยังมีสีสีเหลืองอะไรเงี้ยตึกนี้ก็อยู่ตรงนี้เองเอ่อโรงแรม Holiday Inn คนที่ถ่ายมินิมอลบ่อยๆรู้จักดี ครับแล้วก็
เอ๊ะ ถามคุณแอมคุณแอมใช้เลนส์ตัวไหนครับถ่ายมินิมอล
ผมใช้เลนส์ซูมครับส่วนใหญ่จะติดเลนส์ซูมตลอดเวลาจะไม่ค่อยไม่เก่งเลนส์ fix บอกก่อนเลยเลนส์ fix ต้องคนนี้ เลนส์ fix เลนส์ fix เลย ครับ
แล้วก็
ติดเลนไกลแค่ไหน
สิบแปดสามร้อยครับถ้าที่ใช้บ่อยก็คือใช้ใช้จริงๆใช้หลายตัวมากแต่ว่าจะชอบใช้ที่เป็นเลนส์ซูมได้เยอะๆครับสองร้อยอะครับสองร้อยสองร้อยขึ้น ครับอย่างถ้าใครชอบมินิมอลก็ ดูเป็นแนวนี้ก็ได้ ก็ลองดูวันนี้
น่าสนุกผมยังอยากถ่ายนะเลยผมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยมินิมอลเนี่ยโอ้ อ่ะ
ครับผม
ผมผมมาแตะเรื่อง layer เบาๆเผื่อแบบใครสนใจจะถ่ายแนวนี้ครับหลักการมันอยู่ประมาณสักเจ็ดข้อครับ เจ็ดข้อผมโอ้โหไปค้นแทบแย่หลัก มันมีข้อมูลน้อยมากนะครับที่ที่เป็นเรื่องเป็นราวหนึ่งก็คือ ให้ให้ดูว่าอะไรเป็น foreground midground background อะไรที่มันเป็นฉากหน้าฉากกลางฉากหลัง นะครับแล้วมองให้มันชัดเจนมองผมว่าถ่ายภาพมันต้องเห็น the whole frame ครับเล็ง the whole frame ไว้ อุ้ยอาจารย์ออกมา <laughs> ครับสองก็คือมองแล้วก็เข้าไปใกล้ครับเข้าไปให้ใกล้แล้วก็ดูว่า foreground มันต้องแบบชัดเจนแล้วก็แยกจากตัวแบบถ้ามันสีเดียวกันมันก็ก็ลำบากครับมันก็จะไม่ชัดเจนมันก็ไม่ภาพนั้นมันก็มีไม่มีพลังพอหนึ่งก็คือต้องใช้เวลากับมัน โอ้ต้องแบบมี passion กับมันผมถ่ายภาพเนี่ยผมนี่ก็ยังมีการบ้านที่อาจารย์ผมคุณดัมมี่ครับส่งต่อผม ว่าผมยังมี passion กับตัวนั้นไม่พอยังเลี้ยงภาพนั้นได้ไม่ไม่ดีพอเพื่อให้ภาพนั้นได้ได้ moment ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็รอให้ว่าเราเราจะโฟกัสกันเรื่องที่ไหน ก็คือ เรื่องของค่า F นะครับเพราะพูดตรงๆว่าจะโฟกัสอะไรจริงๆภาพ street ก็คือภาพที่เป็นค่า เอฟ แปด ส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ speed shutter ก็สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย แล้วก็ ไอ เอส โอ ประมาณสักสองประมาณแปดร้อยถึง สองพันห้าร้อย ราวๆนั้นมันอาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะต้องปรับ F ลงอันนี้ดูสถานการณ์ด้วย ครับผม นี่ครับอาจารย์ผมพูดถึงไว้ผม refer ขออนุญาตมาแล้วนะครับบอกว่า
ตรงเวลา
จริงๆพูดไปเยอะแล้วครับนินทาไปเยอะแล้วครับ
ผมรู้จริง
จริงๆแล้วจริงจริงๆก็คืออาจารย์ ภาพที่ผมถ่ายมามันยังไม่ดีที่สุดยังไม่ perfect มันยังขาดอะไรบางอย่างซึ่งอาจารย์ ได้ผมฝากไว้ ก็บอกให้ไปที่ที่นั้นบ่อยๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้เวลากับมันก็บอก revisiting revisit place you feel a creative spark make art until the spark is gone หมายความว่าให้ไปจดจ่อถึงซีนนั้นแหละไปถึงที่นั้นแหละผมผมคาดว่าผมอยากจะไปบังกลาเทศนะ <laughs> ผมอยากไปบังกลาเทศ ไปหาซีนที่ผมอยากถ่ายในสถานีรถไฟคนแน่นๆจัด layer แบบปังๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปอยู่เลี้ยงวันนั้นสี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งจะทำอย่างนั้นตามที่อาจารย์ผมสอน เนี่ยครับผมจบด้วย ด้วยด้วยด้วย Street Photographer โกดาโยโยดา
โยดา
โยดา <laughs> นะครับอ่ะรูทที่เราจะไปนะครับเราจะไปจากหน้าโบคมเราเลี้ยวขวาออกไปถนนเดโชออกสีลมเดินออกไปตรงธนิยะนะครับเดินออกแล้วก็ถึงธนิยะเราวนกลับเป็นตัวยูครับกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกัน
ก็คือไปถึงธนิยะปุ๊บเราก็ไปออกสุรวงศ์
อาสุรวงศ์แล้วกลับมาใหม่
แล้วก็เดินมา
ครับผมแต่ดูหน้าการถ้าฝนตกอะไรต่างๆเราจะตัดรูทให้สั้นกว่านี้แล้วก็ดูเวลานิดหนึ่งเดี๋ยวว่ากันเพราะเราเดินไปด้วยกัน
ครับผม
โอเคครับ
นิดนึงก่อนที่จะไปจะไปเดินกันนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวหลังจากกลับมามันจะมีกิจกรรมที่อ่าเราส่งรูปมานั่งดูกัน อ่ามาดูมีการประกวด รางวัลนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสนุกสนุกนะครับอ่าไม่ต้องไปซีเรียสมากคือจริงๆวันนี้อย่างที่พี่โด่งบอกอย่างที่พี่แอมพูดก็คือเราเน้นไปที่อยากให้ถ่ายรูปครับเรามาถ่ายกันเพื่อความสนุกความที่เราเป็นคนชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆทั้งสองคนก็เป็นคนที่เหมือนกับ เขามี passion กับการถ่ายรูปนะผมอยากให้ทุกคนได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับสิ่งเหล่านี้จากจากคนสองคนนี้ในฐานะที่เขาเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพเป็น passion จริงๆแต่ว่าก็นิดหนึ่งในเรื่องของอ่าเดี๋ยวเรื่องส่งรูปเนี่ย ผมจะถามทุกคนว่าทุกคนสามารถอ่าเอารูปออกมาจากกล้อง มาใส่ที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ไหมครับอ่าคุณมีอ่าเชื่อมแอปมือถือหรือว่าอะไรอย่างนั้นไหม <laughs> มีอยู่ใช่ไหมครับอ่าถ้าใครไม่มีเดี๋ยวยังไงบอกผมได้นะครับช่วยเหลือในการเชื่อมแอปส่งครับใช่ ก็ เดี๋ยวตอนส่งรูปเนี่ยอาจจะใช้เป็นวิธีการ โพสต์ใน Facebook นะครับแล้วติดแฮชแท็กเอาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแฮชแท็กนั้นว่าเออแต่ละคนส่งรูปอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะให้พี่โด่งเลือกพี่โด่งเลือกใช่ไหมครับ
พี่โด่งกับคุณแอมช่วยกันอ่ะเดี๋ยวนะ
นะประมาณนี้ โอเค
อย่างนั้นเดี๋ยว
จะไปเลยไหมครับผม
ไปเลยครับ
ถ่ายรูปหมู่ไหมครับ
อ่าถ่ายรูปหมู่ครับอ่ะ
ถ่ายรูปหมู่ไหมถ่ายรูปหมู่เลยไหมหรือ
เราจะถ่ายตอนกลับหรือถ่ายตอนนี้
ตอนตอนกลับมาอีกทีก็ได้
ได้ครับได้
หรือจะมีท่อนไหนถ่าย
ไม่จะไป
เดินเดินยาวออกไปนู่น
กลับมาจะเย็นแล้วของไม่สวยไม่ออก
ถ่ายเลยก็ได้ถ่ายเลยก็ได้ตรงไหนดีอ่ะ
เอาดูเลย
หรือไปถ่ายข้างหน้าไหมครับที่มีธงหรือตรงนี้ที่มีธง
หน้าร้านนะครับ
ครับ
ก่อนเราเดินออกไปก็ได้ครับ
หน้าร้านแล้วก็จากฝั่งตรงข้ามสวยดี
อ่ายืนเป็น layer
เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเสื้อให้สีเดียวกัน เดี๋ยวคูปองขนมกับเครื่องดื่มก็ใช้ตอนกลับมาเหนื่อยๆก็ได้นะครับถ้าท่านไหนยังไม่ได้ใช้
ก็เห็นเห็นมีบางท่านเพิ่งมาใช่ไหมครับเดี๋ยวลงทะเบียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางน้องเขาจะให้คูปอง
รับรับรับปุ๊บ